สำหรับคลิปนี้นะครับช่างศักดิ์ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับปั๊มติ๊กนะครับหรือลูกลอยในถังน้ำมันนะครับของ รถกระบะนะครับถ้าเกิดการชนกระแทกนะครับหนักๆบริเวณด้านหัวเชสซีหรือตรงไหนก็แล้วแต่นะครับเวลาเรา ซ่อมนะครับก่อนที่เราจะประกอบนะครับเราก็ต้องเช็คลูกลอยด้วยนะครับตัวนี้ลูกลอยในถังน้ำมันเนี่ย นะครับของ อีซูซุ นะครับคันสี่ประตูนะครับมันก็บิดเบี้ยวงอแตกนั่นเอง นะครับเดี๋ยวมาถอดดูนะครับลูกลอยของ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สองพันยี่สิบ คันนี้กัน นะครับว่ามันจะ แตกหรือมันจะหักมันจะบิดเบี้ยวหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เช็คตรงนี้นะครับเราประกอบไปแล้วนะครับยกถังน้ำมันขึ้นนะครับเสร็จเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับมันถ้าลูกลอยตัวนี้นะครับมันเกิดความเสียหายหรือตัว เกจวัดน้ำมันหรืออะไรที่แล้วก็แล้วแต่นะครับที่มันอยู่ด้านในเนี่ยมันเกิดความเสียหายมันแตก นะครับเราก็จะต้องมาเสียเวลายกถังน้ำมันลงอีกรอบหนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับโชคดีนะครับไม่เป็นอะไรเลยสาเหตุที่ มันไม่เป็นอะไรนะครับก็เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันมีมันมีเยอะนะครับมันมีประมาณอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยนะครับรถเวลารถเนี่ยที่มันชนแล้วก็เกิดการกระแทกแรงกระเพื่อมน้ำมันในถังเนี่ยนะครับมันน้อยถ้าน้ำมันเยอะแรงกระเพื่อมมันจะไม่ค่อยมีเยอะ นะครับมันก็เลย มันก็เลยทำให้ลูกลอยเนี่ยไม่เกิดความเสียหายนะครับแต่ถ้านะครับน้ำมันน้อยเนี่ยตัวนี้น่าจะน้ำมันน้อยแล้วเวลารถโดนชนหนักๆเนี่ยแรงกระเพื่อมน้ำมันในถังเนี่ยมันเยอะ นะครับมันก็เลยทำให้ตัวลูกลอยนะครับ หักบิดเบี้ยวผิดรูปแตกนั่นเองนะครับเวลาเราเอาไปใช้งานนะครับน้ำมัน นะครับมันก็อาจจะดูดไม่ดีนะครับแล้วก็เกจวัดตัววัดต่างๆนะครับลูกลอยนะครับมันก็จะขึ้นไม่ปกติเติมน้ำมันนิดเดียวน้ำมันขึ้นเต็มถังเอออะไรประมาณนี้เนาะนะครับก็มาดูกันต่อเลยนะครับหลังจากที่เช็คนะครับลูกลอยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะยกหัว นะครับขึ้นนะครับเพื่อที่จะยกเครื่องออกเอารถไปดัดแชสซีแล้วก็เปลี่ยนบริเวณหัวแชสซีท่อนหน้า นะครับก็ถอดน็อต ทั้งหกตัวนะครับออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถอดชุดอุปกรณ์ชุดสายไฟต่างๆนะครับเดี๋ยวมาตามมาดูความเสียหายนะครับความเสียหายก็อยู่บริเวณด้านหน้าของแชสซีหัวแชสซี นะครับบริเวณหัวแชสซีนะครับหน้าขวาเนี่ยก็คือเสียหายเยอะนะครับทำให้แชสซีนะครับมุมทะแยงเพี้ยนแล้วก็ด้านหน้าซ้ายเนี่ยนะครับบิดไปทางทางซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของตัวแผงหน้านะครับก็จะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับแผงหน้าแล้วก็ซุ้มล้อขวาเปลี่ยนใหม่น็อตยึดหัวเก๋งนะครับบิดเบี้ยวทั้งหมดเลยนะครับน็อตยึดหัวเก๋งบิดเบี้ยวนะครับเพราะว่า มุมทะแยงนะครับของแชสซีนะครับถ้ามันบิดเยอะมันเพี้ยนเยอะนะนะครับมันก็จะทำให้พวกลูกยางหัวเก๋งแป้นยึดหัวเก๋งพวกนี้บิดเบี้ยวผิดรูปนะครับนี่ก็เดี๋ยวเช็คกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมจะยกหัว ออกแล้วก็ยกเครื่องออกแล้วก็ไล่เช็คแชสซีอีกทีหนึ่งนะครับ